สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot นะคะวันนี้แม่หมอจะไปในหัวข้อนี้เนาะ คนพวกนั้นเขามองคุณเปลี่ยนไปแล้ว ไม่เหมือนที่พวกเขาเคยรู้จักมาก่อนเรามาดูกันเลยเนาะแม่หมอจะไม่ดูพลังงานคุณนะวันนี้แม่หมอจะไปในหัวข้อเลย หัวข้อนะคะอุ้ยมาถึงก็ คนพวกนั้นนะ เขามองคุณนะคุณเปลี่ยนไปอะ ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปคะ ขอดูหน่อยดูตัวคุณนะทำไมคุณเปลี่ยนไป ไม่เหมือนที่เขาเคยรู้จักคุณเลย ดูสิ โอ้โห เปลี่ยนไปสิเพราะอะไรนี่ เจ็ดดาบ เจอมาแล้ว เจอมาทุกรูปแบบ จะไม่เปลี่ยนไปได้ยังไงอะเจอเรื่องไม่ดีขนาดเนี้ย ทิ่มแทงเสียดสีให้ร้าย โอ้ยสารพัดอะ แม้แต่เพื่อนที่เป็นเพื่อนจริงๆอะ แม้แต่คุณทำอะไรให้คนอื่นจริงๆหรือคุณมอบให้คนอื่นจริงๆที่คุณช่วยเหลือคนอื่นเขายังมองคุณไม่ดียังให้ร้ายคุณเลยอะ เพราะเนี่ยไพ่เจ็ดดาบมันเหมือนแบบการเหนื่อยจากคำพูดเหนื่อยจากการกระทำของตัวเองแล้วคนอื่นไม่เห็น คนอื่นไม่เห็นแล้วแถมยังว่าคุณอีก เนี่ย คุณจะไม่เปลี่ยนได้ไงไพ่ใบแรกมันขึ้นมาเลยอะเจ็ดดาบอะ เหนื่อยแล้วตอนนี้คุณเหนื่อยคุณไม่เอาแล้วอะ คุณปิดกั้นทุกอย่างแล้วอะ จะเพื่อนจะคนรู้จักหรือเพื่อนของเพื่อนอะไรเงี้ยคุณ คุยได้แต่ไม่ได้แบบว่าไปสนิทชิดเชื้ออะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไม่ชอบด้วย ดูจากพลังงานนะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย10ถ้วยมันขึ้นกับเจ็ดดาบ การช่วยเหลือ ความคิด ความรู้สึกการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การให้ใจ ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนรักก็ได้นะเพราะไพ่ใบนี้มันขึ้น มีหลายพลังงานเนาะแม่หมออ่านพลังงานรวมเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะโดนเพื่อนบางคนโดนคนรัก คนรักเก่า เพื่อนเก่าเพื่อนสนิท พี่น้องได้เหมือนกันเลยได้หมดเลย เนี่ยคุณโดนมาแล้วคุณจะไม่เปลี่ยนไปได้ไงอะ เดี๋ยวขอดูขอขยายเลยนะ เนี่ย เจอมาแล้วเจอแบบโอ้ยเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับการให้คนอื่นอะแต่คนอื่นไม่เห็นค่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่หมอทำไพ่ตก การให้คนอื่นคนอื่นไม่เห็นค่า มันทำให้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า ไม่ให้ใครแล้วให้แค่ตัวเอง เนี่ย เห็นปะ The Magician มันขึ้นเนี่ย คุณเป็นคนรอบรู้อ่ะ เป็นคนที่แบบ รู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ ความรู้สึกของคุณมันไวด้วยนะ ความรู้สึก หรือใครที่ให้คุณจริงๆ หรือไม่ได้ให้คุณจริงๆอ่ะ คุณรู้นะ คุณรู้เพราะก่อนหน้านี้คุณเจอมาแล้วไง เพราะคุณเคยให้เขาไง จนทุกวันนี้คุณรู้แล้วว่า คนนี้เข้ามาให้คุณเนี่ย เสแสร้งไม่เสแสร้ง แกล้งทำหรือไม่แกล้งทำ ตอนนี้คุณรู้ แถมยังแบบตอนนี้เลือกที่จะอยู่คนเดียว อยู่นิ่งๆ ไม่สนใจ ไม่ให้ใครเข้ามาลุกล้ำเข้ามาในเขตของคุณได้อีก ประมาณอย่างนี้เลยนะ คุณจะไม่เปลี่ยนไปได้ไงอะ คุณเจอเรื่องแบบนี้มา มันทำให้คุณเปลี่ยนไปแบบนี้แหละ นี่ไง นี่ คนที่เพิ่งโดนเนี่ย เป็นชาวราศีสิงห์ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ได้เหมือนกันนะ ไฟน้ำ แล้วธาตุไฟ ธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะ แม่หมอไม่รู้ว่าธาตุไฟ ธาตุน้ำมีราศีอะไรบ้าง แต่ หลักๆเนี่ย ราศีสิงห์เนี่ยเป็นธาตุไฟแน่นอน เพราะแม่หมอรู้ เป็นคนที่พูดจริงทำจริง คำไหนคำนั้น ไม่มีปิ้นป้อนกระล่อน อีกคำเลย ตอรอ ไม่มีเลย ไม่มีคำพวกนี้อยู่กับตัวคุณเลย คุณนี่เวลาให้ใครหรือจริงใจกับใคร คุณให้เต็มร้อย บางทีเกินร้อยด้วยซ้ำ แต่คนอื่นอ่ะ เขากลับไม่เห็นค่า เพราะไพ่7ดาบมันขึ้นมากับเนี่ย10ถ้วยอ่ะ ไพ่ใบแรกเลย7ดาบขึ้นมา การทำให้ใครหลายๆอย่าง เหนื่อยด้วยนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อย แต่คุณก็มีความสุข คุณเข้าใจไหม คุณมีความสุขที่คุณให้ แต่คุณก็เหนื่อยนะ เพราะสิ่งที่คุณให้มันก็ต้องใช้แรงกายเหมือนกัน บางทีอะ แรงกายแรงใจของคุณอะ ถ้าคุณไม่ได้รับกลับมา มันก็ไม่มี กำลังใจที่จะทำต่อถูกปะ เนี่ย แล้วคุณอะเป็นคนที่ให้ทุกคนจริงๆ แต่ปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันตอนเนี้ยที่เขามองคุณนะ เขามองว่าคุณไม่เหมือนเดิมคือตรงนี้แหละ จากที่คุณเคยให้เขาเนี่ย ตอนนี้คุณอาจจะไม่ให้เขาแหละ คุณเลือกที่จะให้ แล้วในบางคนไม่ให้ด้วย ให้ตัวเอง เลือกที่จะเอาการให้หรือช่วยเหลือคนอื่นน่ะ ต่อไปกลายเป็นช่วยเหลือตัวเอง ให้แค่ตัวเอง ประมาณอย่างนี้ อ่ะ ดูต่อนะคะ อุ้ย อุ้ย หลายใบเลย แป๊บนึงนะคะ ขอโทษค่ะ ตอนนี้นะ เขามองคุณอะโอ้ยคุณไม่ใจดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าแบบว่าคุณนะเขาจะว่าว่าคุณไม่ใจดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว จะให้คุณใจดีได้ไง คุณเจอ10ดาบมาสักขนาดนั้นนะ ไม่ใช่10ดาบ7ดาบสักขนาดนั้นนะไพ่ใบแรกก็ขึ้นมาเลยอะ การทำให้คนอื่น การช่วยคนอื่นเนี่ย จะไม่ให้คุณเปลี่ยนตัวเองได้ไง ดู เห็นปะ King of Cup ขึ้นมา ขนาดแม้แต่คุณให้คนอื่น คุณช่วยคนอื่นนะ จริงๆปัจจุบันเนี่ย คุณก็เป็นคนแบบนี้นะ เป็นคนแบบ ก็ยังชอบช่วยคนอื่นอยู่แต่ จะไม่ใช่ คนที่คุณรู้จักแหละ ต่อไปคุณจะให้คนที่คุณไม่รู้จัก คุณเป็นอย่างนี้นะ คุณเปลี่ยนไปนะ คุณจะไม่ให้ คนที่คุณรู้จักแหละ เพราะคุณรู้ว่าคนที่รู้จักคุณอ่ะ เขาทำร้ายคุณ ให้ไปเขาก็ไม่เห็นค่า คุณไม่ให้แล้ว ถ้าคุณเลือกที่จะให้คุณให้ตัวเอง แล้วก็ให้คนที่คุณไม่รู้จักดีกว่า ตอนนี้คุณเป็นอย่างนี้ แล้วคุณนี่เป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์มาก ไม่มีโค้งเลยนะ ตรงดิ้วเลย เป็นคนรักความยุติธรรม สูงมาก ใครทำไม่ดีหรือใครให้ร้ายใครแม้แต่คนที่คุณรู้จักคุณก็ช่วยเขานะ ว่ากลับเลยนะ บางคนนี่เพราะไพ่ใบนี้มันขึ้น คุณว่าต่อหน้าเลย แบบอย่ามาว่าคนคนนี้นะ คนคนนี้คุณรู้จัก คนคนนี้เขาดีมากอะไรเงี้ย คุณจะว่าคนคนนั้นต่อหน้าเลยนะ ณ ตอนนี้นะ คุณเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ดูต่อนะคะ ดูแล้วคนพวกนั้นนะ เขาได้แต่พูดถึงคุณนั่นแหละ โอ้โห 7ดาบ 8ดาบ ขึ้นติดกันอ่ะ คุณดูดิ นี่ บนล่างอ่ะ เนี่ย คุณเจอมา มอบให้คนนู้น จะเรื่องไม่ดีหรือเรื่องดีนะ คุณเจอมา คุณให้คนอื่นเนี่ย คนอื่นก็ไม่เห็นค่า ตอนนี้คุณไม่ให้แล้ว ให้คนที่คุณไม่รู้จักดีกว่า เขายังมีชม ยังมีเห็นค่าคุณถูกปะ แล้วคนพวกนั้นเขาก็มองแล้วเขาก็พูดถึงเรื่องนี้แหละ เขาบอกคุณไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไม่มาช่วยเหลือพวกเขาแล้ว ประมาณอย่างนั้น นะ โอ้โห ควีนครับ ขึ้นกัน คุณดู เนี่ย คุณเป็นคนที่จริงใจ ใจดีมากๆเลยนะ เนี่ย คิงครับก็ขึ้น ควีนครับก็ยังขึ้นเลยอ่ะ เพราะก่อนหน้านี้คุณให้ทุกคน ให้ไม่หวังอะไรจากใครทั้งนั้น แต่ปัจจุบันเนี้ย คุณเลือกที่จะไม่ให้คนที่คุณรู้สึก ทำร้ายคุณแหละ คนที่ทำร้ายคุณ จากการพูดหรือการกระทำหรืออะไรก็ตามที่คุณได้ยินมาแล้วคุณรู้สึกเอง หรือแม้กระทั่งคุณรู้เองเนี่ย คุณไม่ให้แล้ว คุณเลือกที่เก็บไว้ให้ตัวเอง หรือเลือกที่จะเก็บไว้ให้คนที่คุณจะต้องช่วยเหลือจริง ๆ ดีกว่า คนที่คุณไม่รู้จักนะ เห็นปะหูยนี่ เนี่ย ยืนหยัดในตัวเองอ่ะ เป็นคนที่แบบว่า เก่ง ยืนหยัดในตัวเองได้แล้ว ไม่กลัว ไม่กลัวด้วย ใครรู้ด้วยว่าเขาพูดถึง รู้ด้วยว่าเขาชมนะ รู้ด้วยว่าเขาพูดว่าอุ๊ยคุณไม่เหมือนเดิมกับเขานะ คุณรู้ ก็ไม่สนใจค่ะ คุณจะทำอะไรมันเป็นสิทธิ์ของคุณ มันเป็นตัวของคุณ คุณคิดแบบนี้ ทุกวันเนี้ย ก็ฉันจะทำอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ให้พวกเธอแล้ว ฉันจะให้คนอื่น คนที่ฉันไม่รู้จักแต่เขาได้เห็นคุณค่ามากกว่าที่พวกเธอรู้จักฉัน แต่พวกเธอไม่เคยเห็นค่าฉันเลย คุณจะประมาณแบบนี้เลย ทุกวันนี้คุณเป็นแบบนี้ อีคนพวกนั้นอะ <laughs> อ่ะเมื่อกี้แม่หมอก็อิน อ่ะโหเห็นปะ เพราะการที่คุณอะบางทีที่คุณมาเจอคนพวกนี้หรือคนกลุ่มนี้นะ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องมาเจอ มาทำให้คุณได้เรียนรู้การให้ คุณเนี่ยได้ทรายมาจากเบื้องบนนะ เบื้องบนท่านเนี่ย เป็นทรายมาให้คุณได้รู้ว่า ด้านดีด้านไม่ดี คุณสามารถแม้กระทั่งคุณโดนเขาทำขนาดเนี้ย คุณยัง ไม่ทำด้านไม่ดีอยู่เข้าใจไหมคุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีจริงๆจากข้างในของคุณอ่ะ มันทำให้แบบว่า ถึงคุณมาโดนเรียนรู้อ่ะ คุณยังไม่เปลี่ยนตัวเองอ่ะ คุณยังเป็นเนี่ย Queen กับ Cup อ่ะ ไอ้ King Cup กับ Queen Cup อ่ะ คุณยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ ยังเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ยังมอบให้ แต่จะไม่ให้คนเก่าๆแล้ว คนที่ก่อนหน้านี้เคยแบบทำไม่ดีกับคุณ ไม่เห็นค่า แถมบางคนนี่ใส่ร้ายป้ายสีเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะอะไรอ่ะ ด้วยความหมั่นไส้อิจฉานี่แหละ เพราะคุณมันเป็นคนดีเกินไปอ่ะ บางทีดีเกินไปก็อยู่ยากถูกปะ แต่คุณเป็นคนอย่างนั้นนะ คุณไม่เลือกที่จะทำไม่ดีกับใครอ่ะ เพราะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะ มันบ่งบอกเลยว่า ตัวคุณอ่ะเคยเจอเรื่องอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนทำให้คุณเป็นบททดสอบของคุณที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองไหม จะเปลี่ยนไปในด้านที่ไม่ดีไหม ไพ่มันบอกแล้วว่าคุณไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเลย คุณยังเป็นคนเหมือนเดิม มีความใจดีซื่อตรงซื่อสัตย์เหมือนเดิม แล้วคนพวกนั้นอ่ะเขาก็ยังพูดถึงคุณในเรื่องนี้นะ เรื่องความใจดีของคุณ ว่าจริงๆคุณก็เป็นคนใจดี แต่ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบคุณล่ะ เพราะคุณใจดีแล้วพวกเขา เป็นพวกที่แบบ ชอบทำร้ายแกล้งคนอื่นบูลลี่คนอื่นหรอ เขาก็เลยมองว่าคุณใจดีแล้วมันไม่เข้ากับพวกเขาอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะประมาณอย่างนี้ จากที่แม่หมอดูนะ แล้วตอนนี้เหมือนคุณได้เรียนรู้กับสิ่งพวกเนี้ย มันเป็นบททดสอบของคุณนะแล้วตอนนี้คุณผ่านมาได้ คุณผ่านมาได้แล้วคุณแกร่งกว่าเดิมด้วย ดีกว่าเดิม เก่งกว่าเดิม แถมยังบางคนนี่ใจดีมากกว่าเดิมด้วย แต่ไม่ได้จะให้ทุกคนแล้วนะ ให้เฉพาะคนนะ เลือกให้ อ่ะ ต่อนะคะ นี่โห เห็นปะ เนี่ย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใจดี ยังเหมือนเดิม 6 เหรียญเนี่ย ดู ช่วยเหลือคนอื่น คุณน่ะมันยังเป็นคนเหมือนเดิมอ่ะ เพราะมันเป็นจิต มันเป็นตัวคุณของคุณจริงๆที่มันออกมาจากข้างในของคุณอ่ะ ไพ่ทุกใบอ่ะดีหมดเลยนะ แต่ไพ่ข้างหน้าขึ้นมาทั้งสองอันเลยนะ ทั้งบนทั้งล่างนะ อันนี้มันก็เหมือนตัวคุณเลยนะ คุณเจอไม่ดีมาไง ขนาดคุณเจอไม่ดี คุณยังไม่เปลี่ยนตัวเองเลย ในบางคนเนี่ยไม่ได้สู้ได้เหมือนคุณนะ เจอไม่ดีนะ กลายเป็นคนไม่ดีไปเลยอย่างเงี้ย แต่คุณไม่ใช่ คุณเจอไม่ดี คุณมีพลังมากกว่าเดิม สู้มากกว่าเดิม ทำได้มากกว่าเดิม ให้มากกว่าเดิมอีก คุณเป็นแบบนี้ อ่ะ ดูต่อค่ะ เดี๋ยวขออีก3ใบเนาะ เห็นปะ มุ่งไปข้างหน้า ทุกวันนี้ ทำแต่สิ่งที่ตัวเองต้องทำ รู้แล้วว่า ให้ทุกคนไปเนี่ย ช่วยทุกคนไปอ่ะ มันไม่ได้ช่วยอะไร ตอนนี้คุณเอาแค่ตัวคุณ ทำแต่สิ่งที่คุณอยากทำ หรือ ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบบคนที่ไปคอยช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะ ช่วยเหลือคนอื่นอยู่ห่างๆ ที่ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าเป็นคุณช่วยอะไรเงี้ย ในบางคนนะทำแบบนี้นะ เพราะเหมือนพอคุณ ช่วยเขาแล้วทำให้เขารู้ว่าคุณเป็นคนช่วย เขากลับมองไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรทำไมเขาถึงกลับมองคุณในแง่ไม่ดีอ่ะ เหมือน7ดาบขึ้นมา8ดาบขึ้นมา เหมือนที่คุณทำแล้วเขาไม่เห็นอ่ะ เขามองผิดอ่ะ มองคนละด้าน ทุกวันนี้คุณทำแบบอยู่เบื้องหลัง เหมือนพวกแบบอยู่เบื้องหลัง ประมาณอย่างนั้น แล้วเนี่ยแม่หมอดูนะ จากพลังงานคุณนะ คุณไปทำงานเกี่ยวกับพวกแบบช่วยเหลืออาสานี่ โห รุ่งมากนะ จริง จะโด่งจะดังของคุณนะเนี่ย มีสิทธิ์โด่งดังได้เลยนะ ในด้านเนี้ย เห็นปะ นี่ คุณเลือกปิด ขึ้น กับ The Chariot เจอ9ดาบปักหลังมาแล้วอ่ะ7ดาบ8ดาบ9ดาบถ้า10ดาบขึ้นตรงนี้นี่โอ้โห เข้าใจเลย ถึงคุณอย่างที่แม่หมอพูดก่อนหน้านี้ ถึงคุณจะโดนเนี่ย8 7ดาบ8ดาบ9ดาบอ่ะ คุณยังไม่เปลี่ยนตัวเองเลยในบางคนนี่ไปต่อไม่ได้นะแต่บางคนนี่ นิสัยแบบเปลี่ยนไปเลยจากคนที่ใจดีใจดีกลายเป็นคนแบบ ชอบให้ร้ายคนอื่นเป็นคนใจไม่ดีอ่ะเป็นคนแบบว่า เขาเรียกอะไร ดูถูกคนอื่นไปเลยอ่ะ เพราะจากที่ตัวเองโดนนั่นแหละแล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่าต้องเป็นแบบนั้นอ่ะ แล้วมันทำให้คุณแบบแต่คุณไม่ได้เปลี่ยนไปเลยอ่ะ ขนาดคุณเจอขนาดนี้นะคุณยังไม่เปลี่ยนตัวคุณเลย จะเปลี่ยนได้ไงก็คุณมันเป็นคน ดีอยู่แล้วอ่ะ ดีจากข้างใน อ่ะขอใบนี้เลยปึ๊บ นะ เห็นปะ แล้วตอนทุกวันนี้นะ คุณเลือกเก็บความรู้สึก เก็บเงินเก็บทองเอาให้ตัวเอง หลักๆแล้วให้ตัวเองก่อน แล้วคนรองมาเนี่ยคุณจะให้คนอื่น คุณจะไม่ให้ไอ้พวกคนที่คุณรู้จักแหละ คนไหนที่คุณรู้จักเหรอ ต้องมาดูก่อนว่า มีเรื่องจริงไหม ต้องช่วยเหลือจริงไหมคุณจะใช้เพราะคุณรู้แล้วเพราะคุณผ่านมาแล้ว Wheel of Fortune ขึ้นคุณผ่านมาหมดแล้วคุณรู้แล้วว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย จริงไหม หรือแกล้งทำเป็นไม่มีมาให้ช่วยเหลือหรือแกล้งมาทดสอบอะไรคุณบางอย่างอย่างเงี้ยคุณรู้แล้ว ตอนนี้คุณเลือก ให้ได้เท่านี้เท่านี้ หลักๆให้ตัวเองก่อน แล้วก็ยังเป็นคนเหมือนเดิม คนพวกนั้นเขาก็พูดว่าคุณก็ยังเป็นเหมือนเดิมแหละแต่คุณไม่เลือกให้พวกเขาแล้วให้เฉพาะตัวคุณเองกับคนที่คุณไม่รู้จัก แล้วเหมือนตัวคุณตอนนี้ก็อยู่คนเดียวด้วยทำงานคนเดียว แล้วก็เหมือนพูดถึงคุณเรื่องงานเลยเนี่ย ว่าคุณเก่งนะคุณทำได้ เหมือนจะทำไม่ได้แต่ทำได้ จะไม่เก่งได้ไงนี่ ราศีนี้เป็นราศีที่เก่งมากนะเจ้าป่า ถ้าไม่เป็นเจ้าป่าจะคุมได้ไงจะได้ใช้คำว่าเจ้าป่าหรอถูกปะ อ่ะแม่หมอก็จบแล้วเนาะ คนพวกนั้นเขามองคุณเปลี่ยนไปอ่ะเพราะอะไรเพราะคุณเจอนี่แหละ7 8 9เลยเรียงกันอะ เจอมาหมดแล้วยังเหลือ10เนี่ยยังไม่เจอหรืออาจจะเจอในบางคนที่เจอแล้ว10นี่คือ เจอจนแบบว่า ถ้าบางคนเปลี่ยนนี่คือเปลี่ยนแบบ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเลยนะ แบบนี้เลยนะ อ่ะแม่หมอก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Super Thanks กด ติดตามช่องแม่หมอให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมา ชมคลิปต่อๆไปของแม่หมอ แม่หมอจะพยายามแบบทำหลายๆแบบให้พวกลูกดวงมาดูแม่หมอเนาะ ก็ฝากด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ